เรื่องของม็อบภาคใต้ครับการชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนยางพาราและสวนปาล์ม ถนนสายเอเชีย สี่หนึ่ง บริเวณสี่แยก ควนหนองหง ตำบลควนหนองหงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเรียกร้องให้รัฐบาลแทรกแซงราคารับประกันยาง กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและปาล์มกิโลละเจ็ดบาท เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่ลุกลามบานปลายโดยกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางลุกฮือปิดถนนในพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้ เพื่อกดดันรัฐบาลตอบสนองข้อเรียกร้องโดยเฉพาะการชุมนุมปิดถนนเพชรเกษมกับ กิโลเมตรละสี่ร้อย กิโลเมตรสี่ร้อยสิบสองถึงสี่ร้อยสิบสามครับมีการปิดถนนหน้าตลาดธรรมรัฐหมู่ห้าตำบลท่องมงคลอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เกิดการปะทะเดือดระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมครับเป็นเหตุให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บร่วมยี่สิบเจ็ดนายครับ นั่นหมายถึงว่าผู้ชุมนุมมีอาวุธตอบโต้ เป็นน้ำกรด แต่ว่าล่าสุดก็คือออกมาเป็นน้ำยาฆ่ายางนะน่าจะมีสภาพเป็นกรดนะฮะ ถูกจับกลุ่มไปแกนนำชุมนุมถูกจับกลุ่มไปสิบสองคนกระทั่งตัวแทนรัฐบาลนัดเจรจาแกนนำผู้ชุมนุมตกลงราคา ยางกันได้ที่กิโลกรัมละเก้าสิบบาท เหตุให้ผู้ชุมนุมพอใจและยอมสลายตัวเมื่อค่ำวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาแต่ยังขู่จะร่วมโตชุมนุมกันอีกเทียหนึ่งหากรัฐบาลบ่ปฏิบัติตามข้อตกลง ประเด็นเรื่องของ ม็อบสวนยางนี่ก็ ก็นับว่าแก้ไขปัญหากันไปได้ด้วยดีก่อนหน้านี้รัฐบาลให้ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม แล้วก็แต่ว่าทางผู้ชุมนุมเนี่ยเรียกร้องที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม ก็มีการเจรจากันล่าสุดนะฮะ ลงมา รัฐบาลย่อมขึ้นมาเป็นเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมในขณะที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ย พึงพอใจ นั่นหมายถึงว่าพอมีกำไรในส่วนของชาวสวนยางเก้าสิบบาทเนี่ยพอมีกำไร ก็น่าจะพึงพอใจในทุกส่วนแต่ว่า ความต้องการของ เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราก็ต้องการที่ให้มันได้หลายที่สุดนะ มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าได้หลายโดย เจตนาล่มของกลุ่มผู้ชุมนุมสวนยางบอนี่เรื่องหนึ่ง หรือได้หลายโดยการ แอบอ้างโน้มน้าวหรือเพื่อที่ก่อสร้างความ ปั่นป่วนความวุ่นวายให้กับสังคมนี่อีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องไปเบิ่งที่ ความสัมพันธ์ของแกนนำ กับการเมืองต้องไปว่ากันมั้งครับ ม็อบตังสลายตัวเที่ยงคืนครับยังเรียกราคาบ่น้อยกว่าร้อยบาทเร่งออกหมายจับผู้กองปูเข้มกับให้ประกันสิบสองแกนนำชุมชนชุมนุมที่ถูกจับนะในกรณีที่มีตำรวจบาดเจ็บตั้งยี่สิบเจ็ดนายเลยทีเดียว นะฮะ ตั้งศูนย์เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบม็อบตำรวจชาวบ้านทำความสะอาดถนนม็อบประจวบนัดประชุมนัดชุมนุมกันอีกสิบสี่กันยายน ต้องว่ากันไปแล้วครับพี่น้องฟังที่เคารพครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งดำเนินการคดีคนยุนะฮะแฉไอ้โมงยุยงยกระดับมีไอ้โมงครับ ไอ้โมงนี่หมายถึงว่ามันใส่หมวกอีโมง ที่มาของคำว่าไอ้โมงนะครับ หมวกอีโมงบ้านเฮาก็คือหมวก ปิดหน้าปิดตาเห็นแต่ตาครับ กับปาก กับดังหายใจ สมัยก่อนหมู่เฮาใส่หมวกอีโมงเวลาหน้าหนาว ลงไปให้เป็นหน้าก็จะไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำใส่หมวกอีโมงเนี่ยแต่ก่อนนะ นอนหน้ามันหนาวเนาะ นะครับ นั่นแหละเป็นที่มาของไอ้โมง นายกแจงวิธีแก้ปัญหายางพาราครับ นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเรื่องการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำว่าต้องแก้ทั้งระบบ มันถูกต้องแล้วเวลาแก้ปัญหาเนี่ยให้แก้ทั้งระบบ มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาว นะฮะ เช่นต้นน้ำต้องคุยกับเกษตรกรที่ปลูกยางให้มีคุณภาพต้นทุนบ่สูงในพื้นที่ที่เหมาะสมส่วนกลางน้ำต้องมีการจัดงบประมาณ หมื่นล้าน ที่ได้เกิดอุตสาหกรรมแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มปลายน้ำได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการยางรถยนต์ใส่ยางพาราซึ่งปัจจุบันก็มียางสังเคราะห์เข้ามาแข่งขันกับยางพารานะ ต้องหาทางซอย ลดต้นทุนให้กับยางธรรมชาติ นะ ก็เป็นสิ่งที่ดี นะ ถ้ามองคิดแก้ปัญหาทั้งระบบอย่างสี่นะ ในขณะเดียวกันต้องเข้าใจบริบทของการแก้ไขปัญหาว่า ปัญหาทุก ของเกษตรกรทุก ชนิด อาชีพ พืชเศรษฐกิจที่เกษตรกร ประเทศไทยปลูกอยู่เดี๋ยวนี้บ่ว่าจะเป็นข้าวเป็นยางพาราเป็นอ้อย เป็นมันสำปะหลังหรือเป็นอย่างต่างๆรัฐบาลต้องมองทั้งระบบ มองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือยังว่าล่ะ บอกแล้วก็ต้องเฮ็ดนะนะฮะบ่แม่นว่า สักแต่ว่าเว้าเดี๋ยวมันสิเข้าข่ายดีแต่พูดอีกเหมือนเดิมนี่แหละนะ นะครับ การซอยเหลือบ่แม่นการซอยเหลือในลักษณะอย่างเช่นการแก้ไขปัญหายางพาราที่ผ่านมาที่ผมบอกว่าเขาคุยกันที่ราคา บ่ต้องไปเสนอสิซอยลดค่าต้นทุนซอยอ่า ไร่ละหมื่นไร่ละอิหยังไปนะ มันบ่แม่นเป้าหมายที่ผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องเขาต้องการราคาที่เขาพอใจนะส่วนเรื่องต้นทุนเรื่องการจัดการบริหารอิหยังปลูกของเขาเนี่ยเขามีเทคนิคหรืออย่างแต่ละปีแต่ละประเภทมันมีบ่คือกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลโดยเฉพาะพวกอ้อมกลางอ้อมเอวเสนอแนวทางแก้ไขที่แบบ ไม่ได้เข้าใจบริบทของการ ต่อรอง ทางการชุมนุมเลยให้ได้ปัญหายืดเยื้อขึ้นมา เราไปคิดเรื่อง ต้องช่วยค่าต้นทุนอ่าฮะช่วยค่าปุ๋ยช่วยค่านั่นค่านี่นี่เป็นปัญหาฉุกเฉินเฉพาะหน้ามันคุยกันที่ราคาเขาต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบเฮาให้ได้แค่แปดสิบมันบ่ลงตัวก็ต้องคุยกันมาจบอยู่เก้าสิบม็อบสลาย แค่จบบ่ต้องไปเสียเงินด้านอื่นอีกหลายพันล้านหลายหมื่นล้าน ต้องมาเบิ่งที่ราคาที่เฮาสามารถซอยได้ อยู่ประเด็นเดียวเนี่ยที่รักตัวราคาต่อกิโลกรัม จบ ผมก็เว้าตั้งแต่มื้อเลย นะครับ แล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหาในอนาคตรัฐบาลต้องมองในลักษณะนี้นะครับ อุตสาหกรรมการแปรรูปที่เฮาสามารถที่จะเฮ็ดได้ซุมื้อนี้อุตสาหกรรมรัฐบาลสามารถที่จะเฮ็ดได้เบิดละนะครับ ถ้าตั้งใจลงทุนอย่างจริงจังจริงใจในการที่แก้ไขปัญหาบ่เอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับ พ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นคนใกล้ชิดคน เอ่อ เฮ็ดธุรกิจ ที่แฝงตัวหากินกับรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัยนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องข้าวเนี่ยฮะชัดเจนในเรื่องของการ เอื้ออำนวย กับพ่อค้าคนกลางเหลือเกิน ชาวนาเกษตรกร เฮ็ดนาหลายกว่าหมู่ ในประเทศไทย แต่มีพี่น้องชาวนาอีกหลาย ล้านครอบครัวนะฮะ สมมติ นะฮะ ที่มีนาบ่ถึงห้าไร่สิบไร่ซึ่งบ่สามารถที่จะได้ผลผลิตพอจะเอาไปจำนำได้ พวกนี้บ่ได้ประโยชน์จากโครงการจำนำข้าวเลยนะ สามไร่สี่ไร่พอได้เฮ็ดพอได้กินเจ้าของซื่อๆนี่ฮะซุมื้อนี้นามันน้อยลง เพราะลูกมันลูกมันหลายก็แบ่งสรรปันส่วนไปนะฮะ ประเภทที่ซื้อเขามาเพิ่มใหม่บ่มีฮะมีแต่เศรษฐีซื้อเข้ามา โดยเฉพาะมีโครงการจำนำข้าวเขามาเศรษฐีซื้อหน้ากับสนั่นเสนียงเลยครับ นะฮะ ได้ผู้เดียวคือเศรษฐีกับปักจำนำทุกเมล็ดเนี่ยฮะ เอ็ดเลียดเลยฮะ นอกจากเศรษฐีหน้าได้แล้วนะฮะ บ่ได้เฮ็ดเองนี่ มีคนมาเซา เซาเจ้าก็ได้ส่วนเฮ็ดกินไป แต่ว่าส่วนที่จำนำส่วนที่เบิกจ่ายกับ โครงการจำนำข้าวนี่เป็นของซื้อเจ้าของหน้าเศรษฐีหน้า บางคนมีหลายร้อยรายรับกันเป็นหลายล้านนะ ถึงเกิดธุรกิจ ซื้อหน้าที่หน้า เพื่อจะนำเข้ากับรัฐเลยเหรอนะ นอกเหนือจากในส่วนของ ชาวนาเศรษฐีนาแล้วเนี่ยนะฮะ มาในภาคส่วนของโรงสีอีกครับ พอรัฐบาลเฮ็ดงานแบบพอโครงการที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยเฮ็ดงานมันเอื้ออำนวย ให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยได้เปรียบ รัฐบาลมีแต่แนวคิดหรือ ในส่วนของ คิดว่ามันจะเป็นอย่างเจ้าของคิดมันบ่แม่นฮะช่องว่างที่เกิดขึ้นนิดเดียวแม้กระทั่งบ่มีช่องว่างเลยเนี่ยนะฮะ กล เกมการซื้อเขาของพ่อค้านี่ก็ มีเทคนิคเยอะแยะในการโกงพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมาในอดีต บ่ว่าสิเป็นตาชั่งบ่ว่าสิเป็นความชื้นละเอียดแห่งไปกำหนด คอปีกย่อยอหย่างต่างๆนี่แห้งให้เป็นช่องว่างให้เกิดความเสียเปรียบของเกษตรกรทันที นี่คือความเป็นจริงฮะเพราะว่ามันบ่ทันกัน นะฮะความ คือเจตนาแต่ละคนบ่ทันกันเกษตรกร เจตนาอยู่ที่การปลูกแค่ไหนนอกกูสิได้เข้าหลายที่สุดเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยตัวนั้นก็ใส่ตัวนั้นเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยตัวนี้ใส่ตัวนี้มีแต่ต้นทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอได้เข้ามาแล้วเอามาขายโดยเจตนารมณ์ความฝันบ่ได้คิดว่าจะ เอ่ออิหยังดอกนะ โดยความซื่อ เอามาขายก็เพื่อให้ได้เงินสดอยากได้เร็วๆเนี่ยได้เงินสดได้เท่าใดก็เอานะพอรายจ่ายมันบีบมาอยู่ แต่พอค้าคนกลางนี่โรงสีนี่ เหลียวเบิ่งตาเดียวก็ฮู้แล้วนะ สิเอาจังใดสิให้ราคาเท่าใดสิ โกงแบบใดหรือสิ หาวิธีอย่างใดบีบกดราคา นะ ในขณะที่เขาความชื้นเท่านี้ความชื้นเท่านี้เท่านี้ซื้อราคาเท่านี้ราคานี้ซื้อมาแล้วเอาไปกองใส่กันนะแก้ปัญหาตรงนี้ก็บ่สามารถแก้ได้แล้วรัฐบาล หรือผู้ที่ เฮ็ดงานเกี่ยวกับเรื่องเขา ตัวแทนออกข้อสอตัวแทนอตกตัวแทนอิหยังต่างๆล่ะครับผมว่าโอ้ย บ่มีประโยชน์ประเยาอิหยังหรอก เกิดการทุจริตโกงกินในโครงการจน นำไปสู่ข้อครหาแล้วก็ ความเสียหายของงบประมาณเงินภาษีพี่น้องประชาชน แล้วบัดนี้ขายเขาบ่ออกอีกครับ ก็นำไปสู่ ต้องเสียค่าเช่าโกดังต้องเสียค่าเช่าโรงสีต้องเสียทั้งคืนทั้งร่องอะฮะพี่น้องคนฟังที่เคารพครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
เดี๋ยวจอดสาธิต
ครับ
โอ้คือความเจ้าบท
ฮะ
แต่ว่าให้ผมเบาในเด้อ
ครับ
เบาเลี้ยงผมนี่ลำเนี่ยบ่ผิดกฎหมาย
อืม
เลี้ยงผู้อื่นนำ
ครับ
บานนี้พวกซื้อลงสีบ้างเป็นพวกขาวนี่ละ
ครับ
ผมบ่เข้าไปขายแม่นบ่
ครับ
หน้าผมจะหาอะไรแม่นบ่
ครับ
เออมันก็ตายเลี้ยงเขาไปไกลเนาะ
ฮะ
ผมมาเข้าไป
ฮะ
ประมาณ พันห้าร้อยกิโลนี่ล่ะ
ครับ
บาทนี้นะ เขาจีเหลียวบางเนี่ยพ่อค้าเขาเหลียวบางคนคนมีสีบ่มีสีเด้
ฮะ ครับเขารู้ทันทีแหละ
รู้ทันทีครับเหลียวบางเขาเหลียวบางหอดเกิดทอดตา
นะ อืม
บาทนี้ผมไปปั๊บแม่นบ่ล่ะครับ
ครับ
ให้ผมตันเดียว
อ่า
คือเขาเขาผมอัน พันเนี่ยหาร้อยกิโล
ฮะ
เขาว่าอันไหนที่
ฮะ
เอาตา อันเจ้ามันไฟแรงหลายตัวนี่รัฐบาลให้
อืม
ให้เจ้าหน้าที่เขาให้
อืม
ซื้อตันเดียวเจ้า
ครับ
เขาผมหลอนดีดีไปรักเอาเนาะมันสิซ่า
อืม อ่า
บ้านนี้เนาะโอ้เขาเจ้ามุนเพิ่นว่า
อืม
ตาตะบิดงามงามแม่นบ่
เถียงเขาบ่ได้แล้ว
เออเดี๋ยวไม่งามงามอ้วยช่วยอยู่
คันเขาได้เว้าแล้ว นะ
บาทนี้ ไปสีบาทที่สองครับมันไปหมุนหมุนลงสีก็ลงสีไงหมุน
อืม อ่า
เขาหมุนแม่นบ่บาท
อ่า
ให้กิโลสิบห้า
<laughs> จากยี่สิบอ่ะ
บ่ถึงให้กิโลสิบห้าเขาเจ้ามานี่ผมนี่
เออ
เกษตรซื้อมาจากเสียบุราพันมันกิโลอันสองละแปดร้อย
อ่า อ่า
ที่ไก่
อ่า
เพราะงั้น เคลียร์ไปหลายๆมีเขามันยังเม็ดเดียวเขาเจ้าผลผมซื้อสิบห้าบาท
อืม อ่า
ครับบ่
ครับ
บาทนายนิ่งมากได้บาท
อืม
น้องสาวผมนี่ละ
อ่า
อัน น้าเจ้า
อืม
ให้แรงไปสิบหาอะไร
อืม
หน้าน้องมาหลายหกสิบเจ็ดสิบใบเอ็นบอหรอก
ครับ
ให้ขายตันห้าร้อยกิโล
ฮะ
พอบดปั๊บแม่นบอหรอกให้น้องกิโลสิบเจ็ดบาท
อืม อ่า
ว่าเขาน้องงาม
อ่า
มันอยู่กับมือเด้อครับหมุนหมุนบ่หมุนอยู่กับมือ
เออ
บาทนี่เขาจะวางที่ละ
<laughs> มีเทคนิคหลายไหมหมอบ่ค่อยรู้หรอก
ได้ยินบ่เสีย
ครับ
บอกเนี่ยเขาจะวางที่ละ
อ่า
พ่อตาเจ้าจะขายมาห้าร้อยกิโลนี่
อืม อืม
ห้าร้อยกิโลสิขายบ่
อืม
จ้างรถเอาไปสามร้อย
อืม
ท่านบ่ขายก็อยู่บ่ได้
แม่น
ผมจะซื้อให้ตากิโลสิบสามบาท
อ่า อ่า
เฮ้ยบอกกับแฟนมาขายบ่เฮาเว้ยเขาสิจ้างเขาแก่ขึ้นอยู่บ่จ้างแก่มาก
เออ
เลยขายกิโลสิบสามบาท
นี่ล่ะคือ
บาทนี่น้องตันกลัวบ่ได้บาทนี่
จุดอ่อน
กิโลสิบสามกันเห็นนายขายก็ขายแม่นรถอาทิตย์
อืมอืม
ที่ท่านแก่